สวัสดีค่ะ เราจะมาศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันในหัวข้อที่บอกว่าสิ่งที่เราจะได้รับเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ค่ะ ซึ่งเราได้ศึกษาไปแล้วในสามเรื่อง ก็คือ หนึ่ง เมื่อเราเชื่อวางใจพระเยซูคริสต์เรากลายเป็นคนฝ่ายวิญญาณค่ะ ประการที่สองนะคะ เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เราถูกชำระให้บริสุทธิ์และเป็นผู้ชอบธรรม และประการที่สาม เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เราถูกรักโดยพระเจ้าค่ะวันนี้เราจะมาดูประการที่สี่ด้วยกัน เมื่อเราเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เราเป็นคนที่มีของประทานฝ่ายวิญญาณค่ะ ดังนั้นเราจะเข้าใจหัวข้อนี้เราขอการทรงนำจากพระเจ้าผ่านการอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับเราทั้งหลาย ที่จะเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ให้ความสามารถกับเราทั้งหลายด้วย เราขอการอวยพรของพระองค์ลงมายังทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมาดูจากพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ในพระธรรมโรม สิบสอง ข้อที่หก และเราทุกคนมีของประทานต่างกันตามพระคุณที่ประทานแก่เรา พระวจนะคำของพระเจ้าในข้อนี้ชัดเจนค่ะ เราทั้งหลายได้รับของขวัญอันล้ำค่า หรือเราเรียกในพระวจนะคำของพระเจ้าว่าของประทาน คือสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้ เมื่อเราเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ประทาน กำลังความสามารถให้กับเรามากยิ่งขึ้น ซึ่งของประทานที่พระเจ้าประทานให้อาจจะมีอยู่สองแบบนะคะ อย่างแรกก็คือเราอาจจะมีความสามารถอยู่แล้ว ก่อนที่เราจะเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ อย่างเช่นข้าพเจ้ามีความสามารถในการวาดรูปหรือการวาดเขียน และเมื่อเชื่อวางใจพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนความสามารถในการวาดรูปนั้นให้กลายเป็นของประทานในการรับใช้ก็ได้ค่ะ หรือว่าบางคนมีความสามารถในการร้องเพลงเสียงเขาไพเราะและเมื่อเขาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้พัฒนาศักยภาพของเขาให้เสียงร้องเพลงของเขากลายเป็นเสียงร้องเพลงที่นำนมัสการหรือสรรเสริญพระเจ้าได้ หรืออย่างที่สองค่ะ เราไม่เคยมีความสามารถใดๆเลย แต่เมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ เราอธิษฐาน เราอยากรับใช้พระเจ้า เราอยากที่จะเป็นคนงานที่ทำงานของพระเจ้ามากขึ้น อธิษฐานขอพระเจ้าทรงประทานของประทานฝ่ายวิญญาณให้ พระเจ้าได้ประทานความสามารถนั้นๆให้กับเราตั้งแต่เราได้เชื่อพระเยซูคริสต์ บางคนอาจจะได้ได้มีประสบการณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นในพระวจนะคำของพระเจ้าสิ่งที่น่าสนใจจากพระธรรมที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่ก็คือ เราทั้งหลายมีของประทานตามพระคุณที่ทรงประทานให้กับเรา ดังนั้นพระเจ้า ทรงให้ของประทานกับเราทั้งหลายเป็นพระคุณของพระเจ้าที่ให้กับเราค่ะ ทีนี้เรามาดูในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองนะคะ ตั้งแต่ข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบเอ็ด มีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจว่าพระคุณของพระเจ้ามาจากพระวิญญาณเดียวกันค่ะ เมื่อพระเจ้าทรงประทานของประทานให้กับแต่ละคน ของประทานที่พระองค์ทรงให้นั้นมาจากแหล่งเดียวกันค่ะ พระวจนะคำของพระเจ้ากล่าวไว้ดังนี้ว่า ของประทานนั้นมีต่างๆกัน แต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกัน การปฏิบัติมีต่างๆกัน แต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกัน มีกิจกรรมมีต่างๆกัน แต่มีพระเจ้าองค์เดียวกัน เป็นต้นเหตุแห่งกิจกรรมทั้งหมดในทุกคน การสำแดงของพระวิญญาณนั้น พระองค์ประทานแก่แต่ละคนเพื่อประโยชน์ร่วมกัน พระเจ้าประทานโดยทางพระวิญญาณ ให้คนหนึ่งมีถ้อยคำของปัญญา ให้อีกคนหนึ่งมีถ้อยคำของความรู้ โดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน และให้อีกคนหนึ่งมีความเชื่อ โดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน ให้อีกคนหนึ่งมีของประทานในการรักษาโรค โดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน ให้อีกคนหนึ่งทำการด้วยฤทธานุภาพ ให้อีกคนหนึ่ง เผยพระวจนะ ให้อีกคนหนึ่งรู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆ ให้อีกคนหนึ่งพูดภาษาแปลกๆ และให้อีกคนหนึ่งแปลภาษานั้นๆได้ พระวิญญาณองค์เดียวกันทรงทำและจัดสรรสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแก่แต่ละคนตามชอบพระทัยพระองค์ ค่ะ เมื่อเราได้อ่านจากพระวจนะคำของพระเจ้าจากหนึ่งโครินธ์สิบสอง เราเห็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันหลายครั้งต่อหลายครั้งก็คือมีพระวิญญาณเดียวกันค่ะ แม้ความว่าของประทานและความสามารถต่างๆ พระเจ้านั้นประทานให้กับแต่ละคน แม้จะมีความแตกต่างกันในของประทาน แต่มาจากแหล่งเดียวกัน เพราะพระเจ้าเป็นผู้ตั้งต้นและพระเจ้าอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้รับใช้พระเจ้า ดังนั้นศักยภาพทุกอย่างล้วนมาจากเบื้องบนค่ะ และจุดประสงค์ก็คือเพื่อประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นพระเจ้าให้ความสามารถเราในการรับใช้พระองค์หลังจากเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะสร้างประโยชน์ให้แก่กันและกัน โดยเริ่มต้นจากประชากรและคริสตจักรของพระเจ้า มากยิ่งกว่านั้น พระวจนะคำของพระเจ้าได้บอกในปลายข้อที่สิบเอ็ด บอกว่าพระวิญญาณองค์เดียวกันทรงทำและจัดสรรสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแก่แต่ละคนตามชอบพระทัยของพระองค์ ดังนั้นพระเจ้าทรงรู้ว่าแต่ละคนเหมาะกับอะไร พระองค์ทรงรู้ว่าแต่ละคนจะมีศักยภาพหรือความสามารถมากแค่ไหน และพระเจ้าทรงประทานสิ่งเหล่านั้นให้กับแต่ละคน เพราะบางคนเหมือนที่ข้าพเจ้าได้บอกแล้วว่าบางคนไม่เคยมีของประทานใดๆเลย แต่พระเจ้าประทานให้กับเขาหลังจากที่เขาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ดังนั้น พระองค์ทรงเห็นว่าเราเหมาะกับสิ่งนี้ คนนี้เหมาะกับสิ่งนั้น พระเจ้าเห็นว่า คนนั้นจะทำมันได้ดี ตามชอบพระทัยของพระเจ้าค่ะ ดังนั้นถ้าเรามีความสามารถที่แตกต่างหลากหลาย เราไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกอิจฉาริษยา เพราะหมายความว่าพระเจ้าเลือกแล้ว และพระเจ้าให้เรา และเราก็จะต้องมาดูว่าเดี๋ยวเราจะมีท่าทีในการใช้ของประทานที่พระเจ้าประทานให้นั้นอย่างไรบ้าง แต่เรามาดูจากพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราเพิ่งอ่านไปด้วยกัน เราจะสังเกตว่าของประทานนั้นมีความแตกต่างกันค่ะ อย่างเช่น ตั้งแต่ข้อที่แปดเป็นต้นไปให้คนหนึ่งมีถ้อยคำของปัญญาหลายๆคนอาจจะมีความสามารถในการพูดพระเจ้าเปลี่ยนการพูดของเขาให้เต็มไปด้วยสติปัญญาเขาอาจจะใช้พระวจนะคำของพระเจ้าในการให้กำลังใจหนุนใจผู้คนหรือสั่งสอนผู้คนให้มีความเฉลียวฉลาดทางพระวจนะมากขึ้นก็ได้ หรือบางคนบอกว่ามีถ้อยคำของความรู้บางคนพระพระเจ้าตั้งเขาให้เป็นอาจารย์ตั้งเขาให้มีของประทานในการที่จะสอนความรู้ให้กับผู้คน ถ้าเราเป็นครูหรืออาจารย์อาจจะอยู่ในสถาบันใดก็แล้วแต่ อธิษฐานขอพระเจ้าให้ความรู้ที่เรามีมันจะเกิดประโยชน์กับคนที่เรียนนะคะบางคนพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าให้บางคนมีความเชื่อซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกว่าความเชื่อของเราน้อยแต่บางคนมีความเชื่อมากๆคนนั้นเขาอธิษฐานกับเราเขาอธิษฐานเผื่อเราด้วยความเชื่อเพราะพระเจ้าทรงให้เขามีของประทานในการวางมืออธิษฐานด้วยความเชื่อเราได้เห็นถึงการอวยพรของพระเจ้าผ่านศักยภาพของเขาก็ได้พระวจนะคำยังบอกอีกว่าบางคนเป็นของประทานในการรักษาโรคแน่นอนว่าในยุคที่อาจารย์เปาโลอยู่เนี่ยการแพทย์ยังไม่เจริญดังนั้นการมีของประทานในการรักษาโรคก็ยิ่งสำแดงถึงฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งเป็นตัวอย่างของผู้ที่เป็นผู้รักษาที่แท้จริงพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐที่ทำการรักษามนุษย์ในเวลาที่พระเยซูคริสต์ทำภารกิจดังนั้นทุกคนที่ติดตามพระเยซูคริสต์และก็เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์มีของประทานในการรักษาโรคค่ะเพื่อสำแดงให้เห็นว่าฤทธานุภาพของพระเยซูคริสต์ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในยุคของอาจารย์เปาโลและในเวลานั้นเพื่อผู้คนจะเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้และไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ตายแล้วแต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์เพราะว่าผู้คนในสมัยของอาจารย์เปาโลเมื่อเขารักษาโรคเขารักษาในนามพระเยซูชาวนาซาเรตนะคะและถามว่าเมื่อเรามาพูดถึงในยุคของเราบางคนยังคงมีของประทานในการรักษาโรคอยู่ไหมข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้ายังคงสามารถให้บางคนมีศักยภาพนี้แต่เราก็ขอบคุณพระเจ้าที่การแพทย์ในยุคของเราก็เจริญดังนั้น เมื่อเราเจ็บป่วยในเวลานี้อธิษฐานขอการเยียวยารักษามาจากพระเจ้าผ่านทางการแพทย์ก็ได้และถ้าพระเจ้าทรงนำคนที่มีของประทานในการรักษาโรคอาจจะมาวางมืออธิษฐานและการรักษาก็เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะข้าพเจ้ายังคงเชื่อว่าการอัศจรรย์ยังคงเคลื่อนไหวในทุกวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันในพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าบางคนพระเจ้าให้ทำการด้วยฤทธานุภาพต่างๆเป็นของประทานที่มาจากเบื้องบนและบางคนพูดภาษาแปลกๆแปลภาษานั้นพระเจ้าก็ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ด้วยในยุคที่มีการสำแดงหมายสำคัญต่างๆเพื่อผู้คนในยุคของอาจารย์เปาโลจะได้เชื่อถามว่าของประทานต่างๆเหล่านี้ยังคงมีในยุคปัจจุบันไหมข้าพเจ้าก็เชื่อว่ายังคงมีอยู่ค่ะและบางคนเป็นของประทานแห่งการเผยพระวจนะพระเจ้าทรงตั้งบางคนให้เป็นผู้เทศนาเป็นผู้สอนพระวจนะคำของพระเจ้าบางคนพระเจ้าทรงเจิมเขาด้วยฤทธานุภาพให้พระวจนะคำที่ออกจากปากเขาสามารถปรับเปลี่ยนหัวใจผู้คนนำคนมากมายกลับใจมาหาพระเจ้าผ่านของประทานแห่งการเผยพระวจนะก็ได้ดังนั้นนี่เป็นตัวอย่างของของประทานที่บันทึกไว้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองนะคะดังนั้นถ้าเรามีของประทานที่มาจากเบื้องบนแม้ว่าเราจะมีความสามารถใดก็แล้วแต่ เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเห็นว่าเรามีศักยภาพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเพราะเราได้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ค่ะ เราถึงได้ความสามารถนี้มาจากพระเจ้า และพระองค์รักเรานะคะ ถ้าใครในวันนี้ยังไม่มีอธิษฐานขอค่ะ แล้วเราจะตื่นเต้นมากๆ ถ้าพระเจ้าได้ประทานของประทานพิเศษให้กับเรา แต่ทั้งหมดจำไว้นะคะ เพื่อการรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ค่ะ และในพระวจนะคำของพระเจ้าเราจะมาดูท่าทีในการใช้ของประทานสองอย่างสำคัญค่ะ อย่างแรกต้องทำด้วยความซื่อสัตย์ เมื่อพระเจ้าทรงประทานให้ต้องใช้อย่างสัตย์ซื่อหรือซื่อสัตย์นะคะ เราจะยกตัวอย่างมาจากพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ในข้อที่ สิบสี่ ถึงข้อที่ สามสิบ มัทธิว ยี่สิบห้า ข้อ สิบสี่ ถึงข้อที่ สามสิบ แน่นอนว่าหลายๆคนเคยอ่านพระวจนะคำตอนนี้แล้ว เป็นการตรัสขององค์พระเยซูคริสต์ค่ะ ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของคำอุปมาเรื่องเงินตะลัน ข้าพเจ้าจะอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าให้ฟังนะคะ ในพระธรรมมัทธิว ยี่สิบห้า ข้อ สิบสี่ ถึงข้อที่ สามสิบ พระเยซูคริสต์ได้ตรัสคำอุปมาว่าชายคนหนึ่งกำลังจะออกเดินทาง เขาก็เรียกบ่าวทั้งหลายของตนมาฝากสิ่งของไว้กับพวกเขา คนหนึ่งให้ได้ห้าตะลัน คนหนึ่งได้สองตะลัน อีกคนหนึ่งก็ได้แค่ตะลันเดียว ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วชายคนนี้ก็จากไป คนที่ได้รับห้าตะลันก็ไปทันทีค่ะ เอาเงินไปค้าขาย ได้กำไรมาอีกห้าตะลัน คนที่ได้รับสองตะลันก็ได้กำไรมาอีกสองตะลันเช่นกัน แต่คนที่ได้รับตะลันเดียวนั้นออกไปขุดหลุม เอาเงินเนี่ยซ่อนไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำการค้าขายใดๆ หลังจากผ่านไปเป็นเวลานาน นายของบ่าวทั้งหลายก็มันคิดบัญชีกับพวกเขาค่ะ คนที่ได้รับห้าตะลันก็เอาเงินกำไรอีกห้าตะลันมาชี้แจงกับเจ้านายว่า นายเจ้าข้า ท่านมอบเงินห้าตะลันไว้กับข้าพเจ้า นี่แน่ ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีกห้าตะลัน ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นายจึงตอบว่า ดีแล้ว เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงยินดีร่วมกับนายของเจ้าเถิด ในข้อที่ ยี่สิบสอง คนที่ได้รับสองตะลันก็มาชี้แจงบอกว่า นายเจ้าข้า ท่านมอบเงินสองตะลันไว้กับข้าพเจ้า นี่แน่ ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีกสองตะลัน นายก็ตอบเหมือนกันค่ะ ดีแล้ว เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก จงยินดีร่วมกับนายของเจ้าเถิด เราสังเกตเห็นไหมคะ ว่าคนที่ได้รับห้าตะลันและก็สองตะลันทำสิ่งที่เหมือนกัน แม้ว่าเขาจะได้ไม่เท่ากันก็แล้วแต่ แต่เขาได้ทำสิ่งที่เหมือนกันก็คือ เขาเอาไปทำให้มันงอกเงยมาอีกห้าตะลัน เขาเอาไปทำให้มันงอกเงยมาอีกสองตะลัน และคำชมที่เจ้านายให้กับเขาทั้งสองคน เป็นคำชมเดียวกัน เป็นบ่าวที่ดี เป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์ จงมีความสุขและได้ครอบครอง แต่เรามาดูคนที่ได้ตะลันเดียว ข้อ ยี่สิบสี่ คนที่ได้รับตะลันเดียวก็มาชี้แจงได้ว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าท่านเป็นคนใจตนี เกี่ยวผลในที่ที่ท่านไม่ได้หว่าน รวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรย ข้าพเจ้ากลัว จึงเอาเงินตะลันของท่านไปซ่อนไว้ใต้ดินดูสินี่เงินของท่านนายจึงตอบว่าไอ้บ่าวชั่วและเกียจคร้านเจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าเราเกี่ยวในที่ที่เราไม่ได้หว่านรวบรวมในที่ที่เราไม่ได้โปรยเพราะฉะนั้นเจ้าควรเอาเงินของเราไปฝากกับนายธนาคารเมื่อเรามาก็จะได้รับเงินทั้งดอกเบี้ยด้วยเพราะฉะนั้นจงเอาเงินตะลันเดียวนั้นจากเขาไปให้คนที่มีสิบตะลันเพราะว่าใครที่มีอยู่แล้วจะให้แก่คนนั้นจนมีเหลือเฟือแต่คนที่ไม่มีแม้แต่สิ่งที่มีอยู่ก็จะเอาไปจากเขาเอาไอ้บ่าวชั่วช้าไปทิ้งเสียยังที่มืดภายนอกซึ่งที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เมื่อเราดูจากพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้คนที่ได้รับตะลันเดียวคิดเองเออเองเขาไม่ได้ใช้สิ่งที่เจ้านายให้เขาอย่างคุ้มค่าเขาไม่ได้สัตย์ซื่อในการใช้สิ่งนั้นเขากลับเอาแค่หนึ่งตะลันเขาได้รับน้อยที่สุดด้วยนะ ถามว่าจริงๆแล้วถ้าเขาเอาหนึ่งตะลันไปค้าขายถ้าเทียบกับคนที่ได้ห้าตะลันคนที่ได้สองตะลันถามว่าใครเหนื่อยมากกว่ากันคนที่ได้ห้าตะลันเพราะต้องทำให้งอกเงยมาเท่าหนึ่งคนที่ได้สองตะลันก็ต้องเหนื่อยมากกว่าเขาแค่ตะลันเดียวบวกอีกหนึ่งมันไม่ได้ยากเลยแต่แม้แค่มีอย่างเล็กน้อยก็ยังคงเอาไปฝังดินและไม่ได้ใช้อย่างสัตย์ซื่อไม่ได้เป็นบ่าวที่ดีดังนั้นคนที่ได้รับหนึ่งตะลันเมื่อเขามาบอกเจ้านายโอ้ท่านเรารู้ว่าท่านนิสัยเป็นยังไง กลายเป็นว่าเจ้านายบอกว่า อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เจ้าทำได้ ก็เอาไปฝากธนาคารก็ได้อย่างน้อยก็ได้ดอกเบี้ยถ้าจะไม่ลงทุนนะอย่างน้อยก็ได้ของที่ ถูกได้รับมอบหมายให้มาก็ยังจะงอกเงยแม้จะเล็กน้อย แต่เขาไม่ได้ซื่อสัตย์ในการใช้สิ่งที่เจ้านายให้ คำอุปมานี้เช่นเดียวกันพระวจนะคำของพระเจ้าพระเจ้าให้ของประทานตามความสามารถตามชอบพระทัยของพระองค์เพื่อให้เราใช้มันอย่างเกิดผลเพื่อสร้างสิ่งที่ดีให้กับคริสตจักรและชุมชนที่เราอยู่แต่ถ้าเราได้รับความสามารถนั้นมาจากพระเจ้าแม้ว่าความสามารถของเราอาจจะแตกต่างจากคนอื่นก็แล้วแต่แต่ถ้าเรายังไม่ได้รับใช้พระเจ้าโดยความสามารถที่พระเจ้าให้แล้วเราก็อุตส่าห์มีความสามารถแต่เก็บมันไว้เหมือนฝังดินไว้และไม่ใช้อย่างซื่อสัตย์ เราจะไม่ได้รับคำชมใดๆจากพระเจ้าเลยและสิ่งที่เรามีวันหนึ่งพระเจ้าจะเอาไปจากเราดังนั้นท่าทีในการรับใช้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซื่อสัตย์ค่ะ และทำเต็มกำลังซึ่งมันเป็นหัวข้อที่สองเพราะนั้นการซื่อสัตย์เป็นเรื่องใหญ่มากๆเพราะว่าพระเจ้าทรงชมเราไม่ได้เป็นเพราะว่าเราทำได้มากหรือทำได้น้อยแต่เพราะว่าเราสัตย์ซื่อในการ ทำให้ของประทานที่พระเจ้าทรงประทานให้นั้นเกิดผลอย่างมากมายกับตัวเราเองและกับผู้คนที่อยู่ในคริสตจักรของเราดังนั้นเมื่อเราได้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ได้รับความสามารถมามากมายได้รับตะลันได้รับศักยภาพ เราต้องใช้อย่างสัตย์ซื่อ และท่าทีอย่างที่สอง นอกจากความสัตย์ซื่อแล้ว สิ่งที่สองที่เป็นเรื่องสำคัญมากๆ เราจะต้องใช้ของประทานที่มีตามกำลังอย่างสุดกำลัง เพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์เป็นจุดเริ่มต้น แต่หลังจากนั้นเราต้องใช้อย่างเต็มศักยภาพที่เราสามารถทำได้ เมื่อเราดูในพระธรรมโรมบทที่สิบสอง ข้อที่หกถึงข้อที่แปด และเราทุกคนมีของประทานต่างกัน ตามพระคุณที่ประทานแก่เรา คือถ้าของประทานเป็นการเผยพระวจนะ ก็จงเผยตามกำลังของความเชื่อ ถ้าเป็นการปรนนิบัติก็จงปรนนิบัติ ถ้าเป็นผู้สั่งสอนก็จงสั่งสอน ถ้าเป็นผู้เตือนสติก็จงเตือนสติ ผู้ที่ให้ก็จงให้ด้วยใจกว้างขวาง ผู้ที่ครอบครองก็จงครอบครองด้วยเอาใจใส่ ผู้ที่แสดงความเมตตาก็จงแสดงด้วยใจยินดี พระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้ดีมากเลยค่ะ กำลังพูดถึงการใช้ของประทานที่พระเจ้าให้อย่างเต็มศักยภาพและเต็มกำลัง พระวจนะคำของพระเจ้ากล่าวว่าเราทั้งหมดมีของประทานที่ต่างกันตามพระคุณที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา อย่างแรกถ้าเป็นของประทานในการเผยพระวจนะ ให้เผยตามกำลังความเชื่อค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเผยพระวจนะได้ เราต้องระดับการเรียนรู้มันอาจจะต่างกัน บางคนจบขนาดนี้ บางคนจบสูงกว่านั้น แต่ไม่ว่าจะจบในระดับวุฒิการศึกษาเท่าไหร่ในด้านเกี่ยวกับศาสนศาสตร์ แต่สิ่งที่สำคัญคือเมื่อเรากำลังเผยพระวจนะคำของพระเจ้า เราต้องเผยตามกำลังความเชื่อ ไม่เช่นนั้นเราก็ไม่ได้ทำสุดความสามารถที่พระเจ้าให้ของประทานนั้นกับเรา หรือถ้าเป็นการปรนนิบัติ พระวจนะบอกว่าต้องปรนนิบัติ บางคนได้รับของประทานในการปรนนิบัติรับใช้ผู้คน ได้รับของประทานในการที่จะเป็นคนที่ดูแลผู้คน ดังนั้นถ้าเรามีคุณสมบัตินี้มีความสามารถนี้จากพระเจ้า จงปรนนิบัติตามกำลังที่เราสามารถปรนนิบัติรับใช้ได้ค่ะ บางคนพระเจ้าตั้งให้เป็นผู้สั่งสอน ก็จงสั่งสอน ไม่ใช่ทุกคนเป็นคนที่พูดเก่ง ไม่ใช่ทุกคนมีความสามารถในการเป็นครู แต่ถ้าพระเจ้าทรงตั้งเราให้มีความสามารถในการเป็นครู ไม่ว่าจะเป็นครูสอนพระวจนะ หรือเป็นครูสอนในสถาบัน จงสัตย์ซื่อในการสอน และเตรียมตัวในการสอนอย่างเต็มที่ นั่นเป็นกำลังที่เราควรจะทำ บางคนพระเจ้าให้มีกำลังในการมีรายได้ พระวจนะคำบอกว่าเป็นผู้ที่ให้ ดังนั้นถ้าใครที่วันนี้มีศักยภาพที่พระเจ้าให้มาผ่านอาชีพการงาน เป็นพระพรที่พระเจ้าเทลงมาผ่านครอบครัว เป็นพระพรที่พระเจ้าเทลงมาผ่านเงินเดือนหรือเรามีมากเพียงพอ พระวจนะคำของพระเจ้าหนุนใจ ให้เราเป็นผู้ให้ และท่าทีในการเป็นผู้ให้ที่สุดกำลังก็คืออะไรคะ ให้ด้วยใจกว้างขวาง แต่หลายครั้งเรามีเยอะเพียงพอ แต่เรากลับไม่ได้ให้ด้วยใจกว้างขวาง เรากลับรู้สึกว่าทำไมต้องให้ด้วย ถ้าพระเจ้าให้เรา พระเจ้าก็จะอวยพรเราอีกเรื่อยๆ ใครก็แล้วแต่ที่ให้ผู้คนและใช้สิ่งที่พระเจ้าประทานให้เขาในการช่วยเหลือผู้คน พระเจ้าจะเทพรนั้นลงมาให้เราแบบเรื่อยๆ และไม่มีวันหมดค่ะ และยิ่งกว่านั้นอันเดียวกับแสดงความเมตตา และเมื่อเราให้ด้วยใจกว้างขวาง อย่าลืมมีเมตตาตลอดเวลา และต้องเป็นความเมตตาที่ชื่นชมยินดีจากภายในด้วย และในพระธรรมตอนนี้ใครที่มีของประทานในการครอบครอง พระเจ้าอาจจะตั้งบางคนให้มีศักยภาพในการเป็นผู้นำ ให้มีศักยภาพในการเป็นผู้ที่มีตำแหน่งในการบริหารจัดการ พระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าถ้าเราเป็นผู้ครอบครองจงครอบครองด้วยการเอาใจใส่ บางครั้งคนบางคนครอบครองโดยการรู้สึกชื่นชมกับ อำนาจที่ตัวเองมี ชื่นชมกับตำแหน่งที่ตัวเองเป็น นั่นไม่ใช่ท่าทีของคนรับใช้พระเจ้า ถ้าพระเจ้าให้เราเป็นกรรมการ ถ้าพระเจ้าให้เราเป็นคนที่มีอำนาจในการจัดการ จงเอาใจใส่สิ่งที่เราจะต้องดูแล จงเอาใจใส่ผู้คนที่เราจะต้องดูแล นี่คือการใช้ของประทาน อย่างที่พระเจ้าพอใจ ใช้อย่างสุดกำลังเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ดังนั้นฝากสองท่าทีนี้ไว้นะคะ เมื่อเราได้รับของประทานจากพระเจ้าใช้อย่างสัตย์ซื่อ และก็ใช้อย่างสุดความสามารถ และเมื่อพระเจ้าทรงประทานศักยภาพให้จงขอบคุณพระเจ้า และไม่จำเป็นจะต้องอิจฉาริษยา หรือรู้สึกว่าฉันอยากมีอย่างนี้ ทำไมพระเจ้าไม่ให้ฉัน ทำไมพระเจ้าให้คนนี้มากกว่าฉัน พระเจ้าไม่ได้ดูว่าใครได้มากกว่าใคร พระเจ้าดูว่าเมื่อพระองค์ทรงประทานสิ่งนั้นให้สัตย์ซื่อหรือเปล่า เต็มที่หรือเปล่า และพระเจ้าจะชมเราค่ะ เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ จงครอบครองและมีความสุขกับนายของเจ้า พระเจ้าจะชมเราแบบนี้ในแผ่นดินของพระเจ้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นนี่เป็นอย่างที่สี่ที่เราได้รับเมื่อเราเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ เราเป็นคนที่มีของประทานฝ่ายวิญญาณ ขอพระเจ้าทรงนำให้ทุกท่านมีของประทานฝ่ายวิญญาณ และจะชื่นชมยินดีในของประทานที่พระเจ้าประทานให้นะคะ ให้เราร่วมใจอธิษฐานค่ะ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้ารักเรา ขอบคุณที่เลือกเราให้เป็นของพระองค์ และมากยิ่งกว่านั้นเมื่อเราได้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระองค์มากๆที่ให้ความสามารถกับเรา ให้ของประทานฝ่ายวิญญาณกับเราอย่างมากมาย ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะชื่นชมยินดีในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรา แล้วเราจะไม่ได้เก็บไว้สำหรับตัวเองเท่านั้น แต่เราจะใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าประทานให้อย่างสัตย์ซื่อ อย่างเต็มกำลังความสามารถเท่าที่จะทำได้ และขอการอวยพรลงมาอย่างทุกคนที่ได้รับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่ หากในวันนี้มีบางคนอยากรับใช้พระองค์ แต่เขายังไม่รู้ว่าพระเจ้าให้ความสามารถใดกับเขา โปรดที่จะเปิดเผยกับเขา โปรดเทให้กับเขา และเขาจะมีความสุขที่ได้รับใช้พระองค์เช่นกัน เราขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ทุกคนในคริสตจักรของพระเจ้าจะมีของประทานฝ่ายวิญญาณอย่างมากมาย เพื่อที่จะรับใช้และเกิดประโยชน์ร่วมกัน ขอทุกคนนั้นได้รับการอวยพรจากพระเจ้า จึงอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วเรามาพบกันในครั้งต่อไปค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ